พอได้สี่เดือนดูเหมือนว่านานแม่คอยนับวันนี่ไม่เคยจังเวลาเออนักเนเออเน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 เกิดมาทุกข์ยากลำบากลำเค็ญทุกชั่วโมงเย็น ชั่วโมงยามพอเดือนที่ห้าเข้ามาใหม่ๆก็ดูท้องแม่ใหญ่ใครใครก็ถามจะคลอดเมื่อไรถามไทยไปตามที่รู้จักนามเนี่ยก็ถามทักทายแต่พอคลอยเคลื่อน เข้าเดือนที่หกว่าเด็กทางโรคก็เริ่มเคลื่อนไหวทั้งดินทั้งดันทุกวันไม่ไหวแม่ไม่สบายท้องไส้ระบมลำบากไม่บนแม่ทน ลำบากเง ตกทุกข์ได้ยากลำบากสะสมก็น่าฟังไว้หน่อย อย่าปล่อยลอยลมจงฟังคำคมหมอจะผ่านลันนาเจ็ดเดือน มาผ่าน ในอาการที่กลนอเด็กน้อยดิ้นรนนะจนเอื่อมรังอาถึงกับเป็นลมก็แม่ลมทลาวิ่งเวียนมืดหน้าใช้ยาประจำต้องรักษาท้องก็แม่คอยป้องกันกลัวบท ในครรภ์ของแม่จะช้ำนี่จะเดินก็ดูก็อยู่เป็นประจำในมีให้ทลามกลัวหกล้มลงนี่พอได้แปดเดือนก็ปวดเตือนใจตนผู้หญิงทุกคนนี่ไม่ค่อยมั่นคงก็ลังเล หันใจหวานพะวงนะกลัวจะปลดลง ชีวิตวายปราณพอได้ เออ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  พอได้เก้าเดือนปวดเตือนบ่อยๆปวดถ่วงท้องน้อยปวดได้ปวดดีมันปวดทวี แม่ปวดท้อง แม่ร้อง เขาร้องยังไงอะ แม่ปวดท้องแม่ร้อง โอ๊ย จริงไหมแม่ แม่ปวดท้อง แม่ไปคลอดที่ไหนอะ โรงพยาบาลตำรวจที่ไหนแม่ กรุงเทพโอ้ไกลเลยนะเนี่ย เป็นเด็กเทพนะเนี่ยคลอดไกลแบบนี้ค่าน้ำมันก็ต้องแพงหน่อยแล้ว แม่ปวดท้อง แม่ร้อง เรียกหา ใครน้องนี้จะมา ช่วยหน่อยได้ไหม แม่ปวดท้อง แม่ร้องแทบขาดใจ ช่วยหน่อยได้ไหม ช่วยกัน สักที แม่ร้องหาพ่อดำรงอยู่ไหน ช่วยเหมารถได้ไหม ส่งแม่ไป โรงพยาบาลที ใครนอ ใครนอใจดีก็ช่วย หน่อยวันนี้ แม่ทรมานเหลือเกิน ช้าๆหน่อย พี่จ๋าพี่จ๋า ช่วยหน่อย นะนา ช่วยกันหน่อยสิ ใครนอใครนอใจดี มาช่วยกันวันนี้มาช่วยกันเนสักครา คุณย่าจ๋าคุณย่าอำพลนั่งอยู่ไหนช่วยเหมารถได้ไหม ไหนบอกว่าคุณย่าใจดี คุณยายเสงี่ยมแกนั่งอยู่ใน นี้ในว่าใจดีทำไมเงียบกัน เลย ช่วยเหมารถให้หน่อยสักใบ เงียบเลยเงียบทำไมเงียบกันเลยนี่ ทำไมหนอไม่มีใครใจดี ไม่มีมาเลยนี่ แม่นั่งเงียบดีจังเลย แม่ปวดท้องโอ้ย ทรมาน นี่หรือฉันทำไมปวดขนาดนี้ โอ้นั่งเฉยไม่มีใครใจดี คุณพ่อดำรง คนนี้ทำไมไม่เหมารถให้ เลย พี่ไกรสอน แกนั่งอยู่ไหน มาช่วยเหมารถได้ ไหม ได้ไหมพี่จ๋า แม่ปวดท้องทรมามาช่วยหน่อยพี่จ๋า พี่ อย่าหนีไกล แม่นาฏ หรือดีคนงาม ช่วยไปตาม ช่วยหน่อยได้ไหม พอดำรง แกไม่สงสารเมียแกรู้ ไม่ยอมเหมารถเองนะเอาเงินคนอื่นเหมาด้วยนะพ่อดำรงไม่สงสารเมียตัวเองเลยยอมใจ โอ้พ่อจ๋าได้รถแล้วมา วันหนึ่งคัน แต่ยังขาดค่าน้ำมัน จะไป ยังไง ช่วยหน่อยหนอ ใครหนอมีน้ำใจ